สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี ลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้ บรรยากาศนะครับ อยู่ที่ บ้านหนองคูครับ พาพี่น้องบรรยากาศ เตรียมสถานที่เตรียมงาน ผ้าป่า สามัคคีวัด บ้านหนองคูครับอยู่สถานที่วัดบ้านหนองคูครับวันนี้ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งใน วัดเพิ่นเตรียมงานนะครับอ๋อเพิ่นติดประดับไฟนะครับ บรรยากาศน่าจะภาพจะยิ่งใหญ่เหมือนตอนที่ งานกฐินเหรอครับผมอันนี้ก็เป็นงานผ้าป่า นะครับ วัดหนองคูครับ โอ้โห ในวัด ความพร้อมนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งความพร้อมในวัด ไฟน่าจะเป็นชุดชุดเดิมนะครับชุดตอนที่ งานกฐิน จุดตั้งจุดเก่าครับ วัดหนองคูนะครับ โอ้ บรรยากาศเงียบสงบ โอ้ที่วัดขึ้นป้ายบักใหญ่เลยครับ จัดเอ่อจัดสถานที่นะครับ เตรียม นมัสการครับอาจารย์ครับ กำลังเตรียมสถานที่ว่าครับนี่ ครับ โอ้ ขึ้นป้ายบักใหญ่ครับ ครับ ช่วงงานนะ ช่วงจัด <coughs> งานกฐินเมื่อกี้นะครับ ก็ใช้ศาลาหม้องนี้ครับ ประกอบพิธี โอ้ ลมหนาว นี่ครับ รถไฟประดับ มาแล้ว รถไฟประดับเข้ามาแล้วนะครับ ส่วนสาวน้อยเรานะครับก็สิมาลงนี่คือ โรงเรียนบ้านจานหนองคูคือเก่าครับ นะสาวน้อยก็สิมาลงที่เดิมนะครับ โรงเรียนบ้านจานหนองคู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตที่หนึ่งครับ พาพี่น้องชมบรรยากาศ สถานที่จัดงานผ้าป่าสามัคคีในวันที่สามสิบเอ็ดครับ วันนั้นมีกลุ่มปิดนะครับ บัตรกลุ่มปิดสาวน้อยนะครับ ทักเข้าไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ มีกลุ่มปิดนะครับ ทักเข้าไปได้ที่บัตรที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ ส่วนบัตรแข็งนะครับ บัตรจำหน่ายก่อนงาน งานสาวน้อยที่อยู่งานวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ อยู่บ้านหนองคูเฮาก็ทักซื้อบัตรจองตั๋วไปนะครับ บัตรแข็งบัตรก่อนงานกับพ่อเอกได้นะครับ ทักเข้าไปที่ที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับ แฟนเพจนะครับ คลิปนี้พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศภายในวัด สถานที่จัดเตรียมผ้าป่าสามัคคีในวันที่ สามสิบเอ็ด ครับ <coughs> เข้าดาวกันครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ งานเข้าดาวคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ บูชาพระราหู ครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศภายในวัดนะครับ ที่จะวัดหนองคูที่จะจัดเตรียมในงานผ้าป่าสามัคคีครับคลิปนี้นะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปหน้างานแล้วครับ หน้างานวันนี้นะครับ สาวน้อยวันนี้นะครับ ที่ศรีสะเกษเทียนครับคลิปนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้จำนี้แต่ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ